สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ในด่านตำรวจจับโจร
เฮ้ย เมื่อกี้ปื้มเห็นพี่ปวดพี่ปวดสวัสดีพี่เบิร์ด
สวัสดี
พี่เบิร์ดทำไมหน้างั้นอ่ะปุ้ม
เราไปหาโจรจับกัน
ใช่แล้วดูดิ ดูสภาพ
มา
ไหนพี่โปรดพี่โปรดหายไปไหนอ่ะเพื่อน
เกือบโดนคนจับ
พี่โปรดปิดประตูเลย
เกือบโดนคนจับเฮ้ยอะไรอ่ะใครอ่ะ
นักโทษ
ใช่ใช่ใช่
นักโทษ
ถ้าชื่อสีเทาอ่ะจะเป็นนักโทษ
ใช่ ถ้าซื้อสีน้ำเงินคือไม่ใช่นักโทษ
มันคือตำรวจ
ใช่
เฮ้ยนักโทษนักโทษนี่ไง
พี่โปรดจับได้แล้วเหรอ
จับเลยจับเลยจับเลยจับจับ จับวิ่งวิ่งวิ่งเออนั่นแหละนั่นแหละเกือบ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 ไปเลยไปเลย
อับปื้ อุ้ยแบบปื้ยอมแล้วแบบปื้ยอมแล้ว
อุ้ยไม่ทันน่ะ ไม่ทันเรา
แบบปื้ยอมแล้วแบบปื้ยอมแล้ว ใครยิงแบบปื้มเถอะ
ไม่ทันอ่ะมันไปใหม่ฮะ
ตายตายแล้วตาย
อะไรอ่ะทำไม ตายแล้วบอกปื้ม
<laughs> ตายนี่ตายตายหรือนอนอะตาย
นอนหรือเปล่า
นอนตาย เอ้ยมันออกไม่ได้อะ
นอนพี่กำลัง
ต้องใช้ใบกับ
พี่ก็ใช้คีย์การ์ดดิ
อย่ามาเหยียบแบบปื้มอย่างนี้แบบปื้มเจ็บ
วาย เบาเสียง
อุ้ยหน้า อู้ หน้าอู้
มีใครอ่ะคนคืออะไรอ่ะ
คอโอคนไง คอนาโอนอคนไง
อ๋อก็คือกับ
คอนาโอนอคนไงทำไมอ่ะ คอนาโอนอคน อู้มีกระเป๋าอุ้ยพี่บดเลยดิ อุ้ยใครจับพี่โปรดอ่ะ
ช่วยหน่อย
ทำไมโดนจับได้อ่ะ
ช่วยหน่อย
ทำไมพี่โปรดโดนจับได้อ่ะ
อ๋อ ขยับไม่ได้แล้วเนี่ย
ช่วยยังไงอ่ะเดี๋ยวปุ้มไปหาตะแกรงขึ้นหน่อยนะเดี๋ยวปุ้มไปหาตะแกรงก่อนพี่โปรดลอย
แฉลงตะแกรงอะไร
แรงอ่ะนี่แน่
เคาะหน่อยไม่ได้
ตีก่อนตีก่อนเคาะและเคาะและเคาะ
มันไม่ได้อ่ะมันออกไม่ได้อ่ะ
เอา
ไปตายก่อน
ไปไหนอ่ะไปที่ไหน
ให้เพื่อน
เฮ้ยเราเลือกชุดได้นะแต่เราเป็นตำรวจอยู่เราเลือกยังไม่ได้ ขึ้นไปไม่ได้ ต้องไปดูแล้วล่ะ ใช้ใบขับขี่ คีย์การ์ด
อะไรคีย์การ์ด
<laughs> ใบขับขี่นี่มันขับรถ ดู
มันมีดาดฟ้าด้วยเหรออยากไปจังอ่ะเนาะ
ดาดฟ้ามันไม่มีแต่เราต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปนะ
ไม่ มันต้องขึ้นหรอก
เพิ่งเคยขึ้นนะเฮลิคอปเตอร์
อ๋อ มันมีด้วยเหรอแบบเนี้ย
ไว้ใช้ มี ดิ
ไม่เห็น
เปิดเป็นไง เย้
ก็ใช้คีย์การ์ดไง
ลองให้ ยิงเลย ยิง
ใช้คีย์การ์ดไงเดี๋ยวประตูพัง
ประตูไม่พังหรอก ในกระเป๋ามีอะไรมั่งกระเป๋า
นี่คีย์การ์ด
การ์ดไหนคีย์การ์ดนี่ไงคีย์การ์ดทำไม
นั่นแหละคีย์การ์ด
โอ้คีย์การ์ดนี่
ไม่ใช่ปืนเลยสิ
อ้าว
ไม่ใช่ปืน
เออจริงคีย์การ์ด
คีย์การ์ดไม่ใช่ปืนไฟฟ้า
คีย์การ์ด คีย์การ์ดอยู่ไหน นี่
คีย์การ์ด
เปิดไม่ได้คีย์การ์ดเนี่ย
อ๋อก็
โอ้
เอ้า เขาแล้วไปนั่งเฉย
เจ๋ง อุ้ยไม่เอา
เอ้า
เนี่ยไม่เอา
วิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยจับโจรแล้วจับโจร
เอายิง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 ใช้เออนั่นแหละอันนั้นแหละ
จับโจรจับโจรใช้อันนี้ใช้อันนี้กดกดแล้วทำไมมันลองอย่างเงี้ยอุ้ยอุ้ยไม่ให้ไม่เปิดให้หรอก
รีบแล้วรีบ
ไม่เปิดคีย์การ์ดให้หรอก
ไปจับเร็ว
จับไม่ทันพี่โปรดสวัสดี
พี่จะไปจับมัน
พี่โปรดสวัสดี ส่องไฟฉายใส่เลย
ดี เฮ้ยแสบตา
<laughs> แสบตาอุ้ย อุ้ย อุ้ยรอก่อน หนึ่งสอง สามไปเลย
ไปจับโจรไปจับโจร
อ่ะ ติดเลยพี่ปวด
มันจับไม่ได้อ่ะ
นี่ไง
จับดิจับดิ
จับไปได้แล้วนี่
กดครั้งเดียวกดครั้งเดียว กดครั้งเดียว
แล้วมันรออะไรอ่ะ จับได้ยังอ่ะ
ยังอ่ะทำไมมันจับไม่ได้อ่ะ
จับยังไม่ได้ ทำไมอ่ะ
อ๋อ
เป็นตำรวจหรือเปล่า
ไม่
หยุด
อ๋อทำไมอ่ะ
ที่ปวดเอาปืนมาสแกนดิ ปืนไฟฟ้า
ไม่จับไม่ได้อ่ะ
ปืนไฟฟ้ามาสแกนดิพี่ปวดมีปืนไฟฟ้าสแกนไหมอ่ะ
เออ สแกนอะไรยิง
เออยิงให้มัน
ออกไปได้ก็ตีตีมันตีมัน
ไม่ให้ออกไม่เฮ้ยเขาออกได้ไง
เอา
เพื่อนอะไรเปิดประตูให้อ่ะ
อย่าประตูดิ
นาย หัวหน้าครับขอมีอะไรให้ไหม อุ้ย ลืมไปว่ามีเฮ้ยอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
จับโจรจับโจรปื้ม
ไม่จับ
เอาไม่วิ่งอ่ะ
ตำรวจร้าย
ปุ่มสีเขียวอ่ะวิ่งอ่ะมันเขียนว่าวิ่งอ่ะ
ไหนอ่ะไม่เห็นอ่ะ วิ่งไม่เป็น จับได้แล้วพี่บดตีพี่บดหนี
ทำไมตีมันไม่ได้อ่ะ ทำไมตีมันเอ๊ะทำไมตำรวจเป็นอย่างนี้เนี่ย
อุ้ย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 วิ่งก่อน เนี่ยวิ่งแล้วนะเนี่ยวิ่ง พี่ปวดแบบก็จะตามพี่ปวดไป ปวดเป็นหัวหน้านำทาง พี่ปวดอยู่ไหนอ่ะ เย่ นั่งรอพี่โปรด
ขึ้นมาแล้วไงเนี่ย
นี่ไง1 2 3
แล้วเราก็ไปจับอุ้ยจับโจรจับโจร จับโจร
ตาย
โอ้โหทำไมจับไม่ได้อ่ะ
นี่อย่างนี้แหละ ทำความสะอาดปะ รอก่อน เอ้าเปิดไม่ได้นี่ไงเปิดได้แล้ว พี่ปวดโดนดีดูอะไรอ่ะ
ดี อ่ะ
เมื่อกี้ปวดพิมพ์อะไรอ่ะ อะไรอ่ะพิมพ์อะไรอ่ะ
ดี
ดออีดีทำไมอ่ะ
ทำไมเหรอก็โจรทำความสะอาดเนี่ย
อ๋อดีมากทำไมพี่ปวดไม่สะกดว่าดีมากอ่ะ
ก็แค่ดีเฉยๆ
พี่ปวดไปไหน
สงสัยเขาจะเป็นคนอังกฤษ
ไปไหนงั้นแหละปืนนั้นแหละ ปืนยอมรับผิดแล้วพี่ปวดยิงกับปืนได้เลย
กูไม่ใช่โจรนี่
ใช่ ใช่ไหม ทุกคนเป็นจู
พิมพ์มาหน่อยว่าปื้มเป็นโจรหรือว่าไม่เป็นโจร
ตาย ใช่แล้ว บ๊ายบายนะเดี๋ยวไปแล้วนะ1 2
ปื้มจะเปลี่ยนหน้าเหรอ
เปลี่ยนหน้าไม่ได้ เอาใส่อะไรมาไม่รู้หน้า ก็เลยเปลี่ยนหน้าไม่ได้
ก็หน้านี้มันหน้า3D ไง
ใช่ เฮ้ยใครล็อกเนี่ย
อ้าว
เอาปืนล็อกเอง
อ๋อแล้วล็อกยังไงอ่ะ
ปิดเอง กดไปที่กรงขังก็ล็อกแหละ
เอาเราไม่กดไปอีกทีอ่ะ
ไม่รู้
เอา
<laughs> ว่าปูไปดูตรงไหน
อุ้ยขังเพื่อนดิ
อะไรไม่เอา เพื่อนเราดี <laughs> อุ้ย ห้องอะไรเนี่ย
ลาน
ลำโดมอะไรลามไร
มันเขียนว่าลาน
ยกน้ำหนักก่อน
ปุ๊บ
ตำรวจยกน้ำหนักก่อนจะได้มีกล้าม <laughs> อู้ยาอู้ยาอู้ยา
เอ้ยได้จะได้แล้วได้จะได้แล้วเออ ไม่ได้
ออกกำลังกายก่อนแป๊บหนึ่ง
มันโคตรเร็วเลยอะแบบ
มันปรับได้
เหรอ
ใช่มีตัวเลขอยู่อ่ะ
แบบช้าได้ด้วยเหรอ
ใช่ปรับตัวสีเขียวแดงอ่ะ เขียว
ถึงศูนย์ได้ไหมอ่ะ
แดง ได้
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
มันก็เป็นเนี่ยสูแหละ
มันก็วิ่งไม่ได้ นะ
กดสี เขียวหรือแดงไม่รู้อ่ะ
แดงคือลดไงเขียวคือเพิ่ม
ใช่ ใช่
ถ้า100อ่ะ
100เร็วเกินไปก็ออกนอกโลกดี
กระเด็นอ่ะ
กระเด็นออกนอกโลก
100กระเด็นเลยอ่ะ
หน้า 16อ่ะปุ๊บปวด16
16มันเร็ววึ้ม มันเร็วเกิน
เร็วตอนไหนเร็วไม่ได้ เฮ้ยอะปื้ออยากเป็นโจรอะทำยังไงอะ ทำยังไง
ก็ ไม่รู้
ไม่รู้ก็ไปที่กรงขังอะ
เออใช่ใช่ใช่
ไปที่กรงขัง
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามช่องเรานี้นะคะบ๊ายบาย
คลิปนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อดีกว่านี่คืออาหารข้าวผัด
ข้าวผัดเหรอ
ข้าวผัดกับมะเขือเทศแล้วก็อะไร ไม่ใช่
เอ้ยแล้วมันคือโจ๊กหรือเปล่าโจ๊ก
น่าจะโจ๊กอะโจ๊
โจ๊ก
กคืออะไรบ๊ายบาย